หนีจากหมีปีศาจที่หวงถังน้ำผึ้งจะหลอนแค่ไหนห้ามพลาด สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นปีศาจหมีครับทุกคนปีศาจหมีนะ <laughs> โอเคไงก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับมา ซึ่งเกมเนี่ยผมก็ไม่เคยเข้ามาเล่นครั้งแรกเหมือนกัน แต่ดูจาก รอบๆแล้วผมว่าน่าจะเก็บของพวกที่มันบอกอยู่ข้างบน จอครับว่าให้เก็บถังน้ำผึ้งให้ครบสิบหก แล้วก็เหมือนจะเป็นแผ่นกระดาษอะไรสักอย่างให้ได้ห้านะครับ ป่ะ เราเข้าไปเลย เราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่ามีลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> โอเค ไปกันครับ ไหนดูซิเป็นยังไงบ้าง อันนี้ chapter สอง coming soon แสดงว่าอันนี้น่าจะมีแค่ chapter แรกนะครับ มาเราเข้าไปข้างในกัน อ่ะได้กุญแจสีฟ้ามาแล้วก็ อ่ะอันนี้ก็ไปบอกวิธีการเล่นนะครับ อันนี้คืออะไรเราสามารถวางกับดักได้โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ สไลด์ใต้บันไดเอ้ยใต้กำแพง โอเคครับ แสดงว่ากำแพงมันจะมีพวกช่องช่องใต้ให้เราไปเหรอ แล้วก็พวกเครื่องมือสามารถใช้ตามที่เราเก็บได้หรือว่าประตูที่มันบอกให้เราต้องใช้อะไรใช่ไหม อันนี้คืออะไรบางทีเราคือวิ่งเหรอ <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้อันนี้คืออะไร control อ๋อควบคุมเหรอ shift shift อ่าโอเค นึกออกแล้ว อันนี้คือคำใบ้เหรอ ปะ อืมเสียง เสียงคำรามมาแต่ไกล อ่าเจอแล้วครับอันนี้คืออะไร กับดัก อ่าโอเคครับเจอถังน้ำผึ้งแล้ว อันแรก อือหือเสียงเหมือนสิงโต อันนี้คือประตู ต้องใช้กุญแจสีส้ม อ่าเก็บได้ เก็บกับดักได้อย่างละชิ้น โอเคครับได้ถังน้ำผึ้งมาสองอันละ คือตอนนี้คนที่เข้ามาเล่นผมว่าน่าจะมี อ่าเจอแล้วครับ ไปตามด้วยกันไหมตามไปด้วยกันไหมอะไรครับเนี่ยพูดอะไรของเราก่อนอ่ะสองคนนี้วิ่งหนีอะไรมา วิ่งหนีอะไรมา ลองไหนลองเปิดกับดักดูซิอยู่ไหนวะ เหมือนมีเสียงฝีเท้ามาทุกคน นี่ไงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้โหไล่แล้วไล่แล้ว อ๋อเข้าไปดูใกล้ๆซะหน่อย นี่วางกับดักนี่อ๋อถ้าวางกับดัก มันก็จะเดินไม่ได้ ช่วงหนึ่งป่ะเนี่ยว่าแล้ว เออรีบไปก่อนรีบไปก่อน นี่โอ้สไลด์พอดีอ๋อไม่คิดผมสไลด์ผิด มันจะมีเวลากำหนดใช่ไหม โอ้เมื่อกี้แล้วคือสัญญาณรบกวนมากว้ายมันอยู่นี่ โอเค โอ้ยสไลด์หลบพอดีโอ้โห โอเคเก็บน้ำผึ้งก่อนเก็บน้ำผึ้งก่อน เฮ้ยกุญแจอ๋อประตูเหลืองลืมไปเราจะตกใจอะไรวะเรามีกุญแจฟ้า มันอยู่ไหนแล้วอะ อันนี้ใช้อะไรอ๋อใช้ไขควง ใช้ไขควงในการเปิดเข้าไป โอ้ยตกใจหมด ยังไงต่อทีนี้ อันนี้ประตูสีม่วง อันนี้ประตูสีม่วงสีม่วง <laughs> พูดพูดไม่ชัดเลย <laughs> อ่ายังไงต่อทีนี้ มีเสียงมันคำรามเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยทุกคน ขอถือไอ้นี่ไว้ก่อน เขาเรียกว่าอะไรกับดัก ถือเอาไว้ก่อน อ่ะอันนี้เป็น สะพานแบบกุญแจสีม่วงว่ะแต่ว่า แต่ว่าไอ้เดินดีป่าวะ ผมว่าน่าจะต้องหาไม้มาวางนะ <laughs> ดูมันโปร่งแสงมากเลยเมื่อกี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ่าลองหมุนซะหน่อย จะได้อะไร อ้าว ได้คูณสอง สปรินต์เหรอ สปรินต์คูณสองว่ะ ทำไมเหมือนมันอยู่ใกล้ๆ อ้าวเป็นหมีว่ะทุกคน เป็นหมี โอ้เป็นหมีเฉย หนึ่งนาทีครึ่งโอ้เราสามารถระบบเป็นหมีได้ด้วยเวย อ่ะเราลองดูกด R กด R หน้าเป็นการสแกนนะครับ เอางงเลยทีนี้ เป็นหมีเฉยเราต้องมา ไล่ล่าคนแทนทุกคน อ๋อเจอคนแล้วเจอคนแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีคำรามด้วยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอพวกนี้ค่อยคำรามทีหลัง อ่าอยู่ตรงนู้นใช่ไหม โอเค เรียบร้อยครับนี่เสร็จไปหนึ่ง เฮ้ยใช้ได้ว่ะ อุ้ยเข้าไม่ได้ตรงนี้ โอ้เสียดาย โอเคเอ้ยเหลืออีกสามสิบวิครับเอ้ย เป็นหมีได้ด้วยทุกคนอ้าว วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย นี่เรียบร้อยเก็บไปสอง เอ้ยสนุกอ่ะเป็นหมีก็สนุกดี โอ้พอเราคำรามที อ่าคนที่เล่นเป็นผู้เล่นจะโดนหยุดค้างเลยทุกคน นี่ โอ้โหสุดยอด โอ้เป็นหมีจัดการได้สี่ตัวเลยทุกคน ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอเค อ้าวแต่เราโดนกับดักเหรอ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวว่าสนุก เฮ้ยใช้ได้อะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมกลับอยู่นี้แสดงว่าเมื่อกี้ผมโดนกับดัก นะน่าจะแพ้คู่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมน่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ แค่อยากรู้ว่ารูปแบบเกมมันจะเป็นยังไงบ้าง อุ้ยนี่ตอนนี้เจอหมีไล่แล้ว อ้าวกับดักไฟโอเค คือเวลาหมีจะใกล้เราเนี่ยเราเราจะโดนคลื่นแทรกหรือสัญญาณรบกวนนะครับ โอเคสไลด์มาก่อน สไลด์มาก่อนหากุญแจก่อนโอ้โหเมื่อกี้ได้เล่นเป็นหมีด้วยทุกคน หมุนหมุนนี่เนี่ยได้เฉย อ้าวได้อีกเหรอ ได้หัวใจเพิ่มหนึ่งดวง โอเค เฮ้ยเจอไอ้นี่แล้ว ได้ได้มาสี่อันแล้วครับทุกคน เบาะแสเบาะแสเบาะแส อ่าโอเคไปต่อไปต่อ เก็บเบาะแสแล้วไปต่อครับ อ้าวเมื่อกี้เดินผ่านถังน้ำผึ้ง เจอถังน้ำผึ้งแล้วทุกคน โอเค อ๋อสไลด์มันจะมีเวลาจำกัดนะครับถ้าสไลด์เสร็จเนี่ยเราต้องรอประมาณสามวิมันถึงจะสไลด์ได้ต่อ เมื่อกี้ฉันเป็นหมีนะฉันขอโทษที <laughs> อ่าเจอหมีเอ้ยเจอหมีว่ะ เจอน้ำผึ้งขวดที่หก เจอหมีเฉยไปหมดแล้วสมอง กับดักหมดแล้วด้วยตอนนี้ อ่าเจอกับดักละ อันนี้อันนี้ ประตูทางออกเหรอ เก็บเบาะแสเก็บเบาะแส อันนี้คืออะไรอ่ะใส่โค้ดเหรอ เรายังไม่มีอ่ะ ต้องอ๋อต้องการประมาณสิบอุ้ย มามาทุกคน นี่รีบหนีก่อนรีบหนีก่อนโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้นี่เราช่วยชีวิตไว้สองสามคนเลยเนี่ย สุดยอดไปเลย โอ้โห ตอนนี้มันอยู่ใกล้ๆด้วย ขอหลบก่อนขอหลบก่อน โอ้ยดีนะหลบทัน เดินไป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  โอเค ว้ายมันมาไล่เราแทน <laughs> มันมาไล่เราแทนว่ะทุกคน ขอหากุญแจก่อน เฮ้ย เจอหมี เจอตุ๊กตาหมีทุกคน เดินเดินมาก็เจอเฉย เออ ให้มันได้อย่างนี้ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ มาที่ safe zone ก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม